สวัสดีค่ะ เรามาต่อจากบทที่แล้วกันเลยนะคะ บทนี้เป็นบทที่ 5 ค่ะ การใส่เอฟเฟกต์ค่ะ บทนี้นะคะเราจะสอนเป็นการใส่เอฟเฟกต์วิดีโอ การใส่เอฟเฟกต์ภาพ การใส่เอฟเฟกต์บุคคลค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ก่อนอื่นให้เรากดเข้าไปที่เมนูเอฟเฟกต์ เราจะเห็นเอฟเฟกต์ร่างกายกดเข้าไปได้เลยค่ะ เราจะเห็นว่ามีเอฟเฟกต์ให้เลือกหลากหลายแบบ เอฟเฟกต์พวกนี้จะไม่ทับตัวเรานะคะ แต่จะอยู่รอบๆตัวเรา ทำให้คลิปของเราดูมีมิติเหมือน 3D ค่ะ เราสามารถเลือกใช้เอฟเฟกต์ในคลิปเดียว ใช้พร้อมกัน 2 เอฟเฟกต์ก็ได้ค่ะ ต่อมาจะเป็นเอฟเฟกต์วิดีโอนะคะ เอฟเฟกต์วิดีโอจะขยับทั้งคลิป ทั้งตัวเราและพื้นหลัง เช่นการสั่นหรือการขยับเฟรม ใช้ได้หลายแบบ แต่จะได้ทีละช็อตค่ะ ส่วนเอฟเฟกต์ AI ส่วนมากจะต้องใช้โปร เราเลยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วลองกดเล่นดูจะมีเอฟเฟกต์ที่เราเลือกไว้ขึ้นมา ถ้าพอใจแล้วก็กดส่งออกมุมขวาบนได้เลยค่ะ วันนี้ก็จะสอนเป็นการใส่เอฟเฟกต์ทั้งคนและคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ